ถิง คุณเซ็นซะ บ้าน รถ และเงินจำนวนหนึ่งผมยกให้คุณ
สลัน ฉันอยู่กับคุณมาแปดปีอะอยู่ๆวันนี้คุณมาให้ฉันหย่าเนี่ยนะ จิตใจคุณอะทำด้วยอะไร
ตอนนี้เรามันคนละชั้นกัน หน้าที่การงานของผมตอนเนี้ยสามารถหาคนที่ดีกว่าคุณได้ และอีกอย่างนะ ทรัพย์สินที่ผมยกให้คุณอ่ะ คุณใช้ทั้งชีวิตก็ใช้ไม่หมดแล้ว คุณยังจะต้องการอะไรอีก
สลัน คุณคิดว่าฉันสนใจและต้องการของพวกนี้งั้นเหรอ ตอนที่ฉันตัดสินใจอยู่กับคุณอะตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ว่าเราจะเหนื่อยหรือลำบากแค่ไหน ฉันก็ไม่เคยบ่นสักคำ เพราะฉันเชื่อว่าผู้ชายที่ฉันเลือกจะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง เราจะมีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน และ
พอแล้วคนเราเปลี่ยนได้ตลอดเวลา นี่คุณไม่รู้เหรอ ไม่ต้องมาพูดเรื่องอดีตที่ผมฟัง ตอนนี้สิ่งที่ผมสนใจมีเพียงอย่างเดียวเซ็นเอกสารให้ผมซะ
ได้ ฉันจะทำตามที่คุณต้องการ ฉันเซ็น
พี่เจครับ มามากินข้าวกันก่อน
โอเค เธอนี่ฝา เดี๋ยวถ้าพี่เขียนแบบเสร็จแล้วอ่ะใช้วัสดุที่ดีที่สุดนะ ประเมินราคาให้ลูกค้าต่ำที่สุด เราจะกำไรไม่กำไรไม่เป็นไร แต่เราต้องมีงานจะได้มีเงินจ่ายพนักงาน
ได้ครับพี่
ที่รักผมกลับมาแล้วคุณทำอะไรอยู่
ฉันต้มมาม่าอยู่อ่ะ คุณรีบไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวลงมาก็ได้กินแล้ว
โอเค <sighs> โห ที่รักกับข้าวน่าทานจังเลย
นั่งกินข้าวที่รัก
ที่รักผมซื้อขนมที่คุณชอบกินมาด้วย
คุณกินเลย งานของคุณอะใช้แรงเยอะ
คุณนั่นแหละกินเลย ผมมาชอบกินอาหารฝีมือคุณมากกว่า
เป็นไรพี่กับข้าวไม่อร่อยเหรอ
ไม่เป็นไร พอดีเมื่อก่อนอะภรรยาพี่ก็ชอบทำเมนูเนี้ยให้พี่กิน ความอร่อยก็คล้ายๆกัน ว่าแต่นายไปซื้อที่ร้านไหนมา
อ๋อผมไปซื้อตรงข้ามบริษัทเราอ่ะเขาเพิ่งมาเปิดใหม่ขายให้คนงานก่อสร้างเราโดยเฉพาะเลยนะแล้วคนที่ทำงานแถวเนี้ยไปกินอ่ะเขาก็ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่อาหารที่ผมโทรมาสั่งไว้ได้ยัง
ของคุณฝ่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ่อทั้งหมดสามร้อยนะครับ เอ๊ะ พี่ทำงานอยู่ตรงข้ามนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้เจ๊สั่งไว้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวพี่จ่าย ร้อยห้าสิบพอนะฮะ
อ๋อขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
โอนจ่ายใช่ไหม
โอนใจครับ แถมน้ำอารมณ์ฟรีด้วยนะคนนึง
โอ้ สังคมเรายังมีคนดีมีน้ำใจเยอะเลยนะเนี่ย
ร้านเนี้ยผมไปซื้อประจำแต่ทุกครั้งที่ผมไปนะผมก็ไม่เคยเจอเจ้าของร้านเลยสักครั้ง เออจริงสิพี่ ผมขอถามอะไรพี่หน่อยดิ ทำไม พี่ถึงหย่ากับภรรยาพี่อ่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มคบกันนะ พี่ก็ไม่มีอะไร แต่เธอก็ยังยอมลำบากด้วยจนกระทั่งพี่มีบริษัท แต่แล้วพี่ก็บริหารจนขาดทุนไป พี่ยอมกัดก้อนเกลือกินได้แต่พี่จะไม่ยอมเธอลำบากอีกครั้ง ไม่พูดละ รีบกินเถอะยังมีงานอีกเยอะ
พี่เจครับ อีกสองสามวันอ่ะเราก็จะย้ายไปที่โครงการใหม่แล้ว พี่อาจจะแวะไปกินร้านอาหารที่ผมเคยไปซื้อให้พี่กินประจำไหมครับ
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวฟ้าจอยพี่ข้างหน้าตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวฟ้ากลับไปที่ออฟฟิศนะไปเก็บของให้เรียบร้อยค่อยแวะกลับมารับพี่แล้วกัน
โอเคได้ครับพี่
เฮียร้านมีปัญหาอะไรเหรอครับทำไมอยู่ๆถึงเซ้งร้านล่ะ
อ๋อผมไม่ใช่เจ้าของร้านนะครับผมแค่เป็นนายหน้าเซ้งร้านเฉยๆ
แล้วพี่พอจะทราบไหมว่าทำไมเขาถึงขายร้านนี้
เจ้าของร้านนี้เหรอเขาเป็นหญิงม่ายคนนึงเขามาเปิดร้านขายอาหารน่ะให้คนงานแถวนี้โดยเฉพาะกับข้าวก็ให้ในปริมาณที่เยอะข้าวเปล่าก็ฟรีแถมยังคิดแค่ครึ่งราคาตอนแรกที่ผมเห็นน่ะผมยังแอบคิดในใจเลยค้าขายแบบนี้จะไปได้กำไรได้ไงจนกระทั่งเมื่อวานน่ะผมถึงได้รู้ความจริงที่แกมาเปิดร้านอาหารเนี้ย ก็เพื่อมาแอบช่วยสามีแกแบ่งเบาภาระเพราะสามีเก่าแกเป็นผู้รับเหมาอยู่โครงการตรงข้ามแต่ตอนนี้โครงการก็ได้สร้างเสร็จแล้วแกก็เลยปิดร้านไปแต่ก่อนที่แกจะไปอ่ะแกได้ฝากจดหมายไว้ฉบับหนึ่ง
เฮียคะ ที่ผ่านมาขอบคุณเฮียมากเลยนะ ที่คอยช่วยเหลือหนูตลอด มีอีกเรื่องหนึ่งที่หนูอยากจะขอร้องให้เฮียช่วย ฝากจดหมายเนี้ยให้คนที่สลันเผื่อวันหนึ่งเขาเดินผ่านมา
ฮะ สลัน
ใช่สลานเดินผ่านมาให้ผมมอบจดหมายฉบับนี้ให้เขา
ผมเองครับเฮียผมขอหน่อย
สลัน เมื่อคุณได้อ่านจดหมายนี้ ฉันคงไปจากเมืองนี้แล้ว โปรดให้อภัยฉันที่ใช้วิธีนี้ในการช่วยคุณ เรื่องที่คุณตัดสินใจแล้ว ฉันรู้ดีว่าคุณจะไม่มีวันเปลี่ยนใจ คุณตัดสินใจหย่ากันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง บริษัทล้มละลาย คุณหมดสิ้นทุกอย่างแล้วไง สิ่งที่ฉันต้องการคือคุณ ไม่ใช่สิ่งของนอกกายพวกนั้น ตอนที่เราไม่มีอะไร ต้องทำงานหนักทุกวัน ถึงแม้ช่วงชีวิตนั้นจะลำบากแค่ไหน แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ฉันก็ไม่เคยคิดจะโทษคุณ เพราะนี่คือชีวิตที่ฉันเลือก ตอนนี้คุณกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง ถึงเวลาแล้วที่ฉันต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันขอเรียกคุณว่าที่รักอีกครั้ง ที่รัก อย่าทำงานหนักมากนะ ดูแลสุขภาพด้วย ฉันไปละ จากถิง
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ